มาต่อกับอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอร์ลอยกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ยี่ห้อ LV TOPSUN ห้าพัน วัตต์ รุ่น PV สามพัน ครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดครับ สามารถต่อไฟ เอ ซี in เอ ซี out มีแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้าได้นะครับ ใช้งานเหมือนไฮบริดแต่เป็นแบบหม้อแปลงนะครับ ตั้งค่าต่ำตัดสูงต่ออะไรได้เหมือนกันครับ วันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับกับโหลด เครื่องนี้จะดูค่าอะไรต่างๆก็ต้องกดดูครับ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็สังเกตเห็นว่าพัดลมมันไม่หมุนนะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์หนึ่งขณะแกะดูก็มีจิ้งจกตายขวางอยู่ที่ช่องพัดลมครับ แล้วก็ทำความสะอาดเรื่องฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบโหลดกันครับ ว่าเครื่องนี้ได้เต็มที่ ห้าพัน วัตต์หรือเปล่าครับ แต่ก็ทดสอบเล่นๆนะครับ ถ้าคุยกันแล้วนะครับ ใครๆก็จะรู้ว่ายังไงมันก็กระชากได้ สองสาม เท่าตัวนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ ที่ สี่พัน วัตต์เลย ลองดู กระชากเข้าไปเลยนะครับ โหลดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ เมื่อกี้ลดลงมาแล้วนะครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด เหมือนกัน โหลดที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ลดลงมาเรียบร้อยครับ โค้ด ศูนย์เจ็ด หายไป โค้ด ศูนย์เจ็ด ถ้าเป็นเครื่องแบบ switching นะครับ ก็จะบอกว่า overload นะครับ ตอนนี้ลดลงไปแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดทีละ ห้าร้อย วัตต์ครับ
ชากไปแล้วทีละที่ไหน
โอ้ ไม่ได้ ห้าร้อย นะครับ กระชากเข้าไปแล้วนะครับ เป็น ห้าพันแปดร้อย วัตต์ ปิดก่อนนะครับ โหลด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาใหม่นะครับ ตามสเต็ปทีละ ห้าร้อย นะครับ เป็น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ กระชากไปเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือที่ สี่สิบ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ วัตต์ ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าร้อย ตอนนี้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด โหลด ห้าพันสี่ร้อย ครับ อีก ห้าร้อย นี่เป็น ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะครับ เอาก็ทดสอบง่ายๆ ให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเล่นของแรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ